ฮะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวฉันโดนงูกัดและพี่พวกเดี๋ยวช่วยชีวิตฉันไว้
อ้าว อ้าวเหรอ เฮ้ย นี่มันหญ้าเสมหะเอ้ยเสลดพังพรนี่นี่เจ้ารู้เรื่องสมุนไพรพวกนี้ได้ยังไงกันเนี่ยเจ้าหนูฮะ
ปวดนะพ่อ
แม่ฉันสอนให้ฉันเองจ้ะ
อืมถ้าอย่างนั้น <laughs> ข้าต้องขอโทษด้วยที่หนูเจ้าผิดไป ยังไงก็ต้องขอบใจนะที่ช่วยชีวิตลูกข้าไว้ว่าแต่เจ้าพักอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เออคือพวกฉันนอนในป่าไม่มีที่พักหรอกจ้ะ
อ้าว เหรอตัวแค่นี้ขืนอยู่ในป่ามีหวังโดนเสือฆ่าไปกินพอดีเอาอย่างนี้ตามข้ามา
หืม
นี่ไง <laughs> อยู่ที่นี่ดีกว่า กระท่อมนี้น่ะไม่มีใครอยู่แล้ว เจ้าพักที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน แล้วถ้าหากว่ามีอะไรขาดเหลือก็บอกข้าได้ถ้าไม่หนักหนาสาหัสข้ายินดีช่วยเต็มที่นะ
เดี๋ยวเย้ต่อไปเราก็ไม่ต้องเร่ร่อนอีกแล้วละแสนปม
เออน้าจ๊ะฉันมีอีกเรื่องอยากรบกวนน้าหน่อยนะจ๊ะ
เรื่องอะไรล่ะจะให้ข้าพาไปหาหมอโรคผิวหนังอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าจ้ะแต่ว่าฉันอยากปลูกผักนะ
ฮะ
ปลูกผัก
ปลูกผักเหรอ ไม่น่าเลย หาเรื่องลำบากให้เราแท้ๆแสนปม ได้ขอร้องให้สองพ่อลูกช่วยกันปรับหน้าดินหลังบ้านให้เป็นแปลงปลูกผัก เพราะต้องการจะศึกษาเรื่องพืชผักสมุนไพรอย่างจริงจัง ส่วนนายพรานและจ้อย ก็เห็นแสนปมเป็นเด็กดีมีน้ำใจและใฝ่รู้จึงช่วยแสนปมอย่างไม่มีท่าทีรังเกียจ แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ผักที่แสนปมปลูกไว้ยิ่งเจริญงอกงาม เหมือนแสนปมที่ได้เติบโตขึ้น ตามวันและเวลา ผักจ้าผักสดสดเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะ
ผักไหมครับผักเชิญเลยนะครับ
มะเขือเทศกะหล่ำปลีลูกใหญ่ๆทางนี้จ้าผักสดจ้าผักบุ้งผักกาดมีทั้งนั้นนะจ๊ะผักปลอดสารเคมีจ้า
ผักครับผัก ขิงข่าตะไคร้มี ผัก
สวัสดีจ้า
เลเข้ามา
อ๋อ
มากินผักเพื่อสุขภาพกันนะ
ผักครับผักทางนี้ครับ
มาเลยพ่อแม่พี่น้องเชิญจ้าเชิญเชิญเชิญ
ซื้อผักไหมครับ ยาย
โอ้ไหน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 โอ้โห มะเขือนี่ลูกใหญ่จริงๆด้วยนี่ไอ้จอยเองปลูกผักยังไงเดี๋ยวลูกใหญ่ใหญ่ผลงามอย่างนี้นะฮะ
ผักพวกนี้ฉันไม่ได้ปลูกเองหรอกจ้า
อ้าวเหรอ
ฝีมือพี่แสนปมก็ต่างหาก
โอ้เข้าท่าเข้าท่าถึงร่างกายจะพิกลพิการแต่ยังขยันทำมาหากินมาข้าช่วยซื้อผักเองเยอะๆก็แล้วกันนะจะไปต้มจากไข่
ขอบคุณมากนะจ๊ะยาย
กินผักที่เจ้าแสนปมปลูกเอาไว้เราจะติดโรคจากมันนะยาย
ฮะฮะ
ไอ้นะพวกกันแบบนี้ตีกันเลยดีกว่ามั้ง
น่าใจเย็นเถอะพี่ตุ๊กติ๊กนี่ถ้าบอกเองไม่ซื้อของก็จะมาหาเรื่องไปมีเรื่องที่อื่น
นี่
ฉันไม่ได้มาหาเรื่องนะแต่แค่จะมาเตือนยายก็จะกลายเป็นคังคกเหมือนเจ้าแสนปมต่างหากเล่า
เถอะไป
อับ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 
ข้าจะเป็นคังคกหรืออึ่งอ่างก็เรื่องของข้าพวกเองไม่ต้องยุ่งแล้วก็ถึงแสนปมจะเป็นอย่างนี้มันก็ยังขยันไม่เหมือนพวกเองที่ดีแต่เป็นนักเลงหัวไม้ไปวันๆไม่รู้จักทำมาหากินไปไปไปลงนรกเสียเถอะที่รักฉันจะลงโทษแก
พูดแล้วไม่ฟังก็ตามใจถ้าติดโรคจากมันเมื่อไหร่อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกันอ่ะพวกเราไปครับ
ไปไป โอ้ย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะฉันแท้ๆเลย
โอ้ย
ทุกคนถึงได้เดือดร้อนไปด้วยที่จริงแล้วฉันไม่น่ามาขายผักด้วยเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกพี่แสนปมสิ่งที่พี่เป็นอยู่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนซะหน่อย
เออใช่คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำความดีได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ จริง
นั่นสิถึงใครจะไม่รักแสนปมของพี่ก็ช่างแต่พี่ตุ๊กกิ๊กขอรักแสนปมจนขาดใจเอ๊ะ
อ้าวงั้นยายพกาจะเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งวันนี้ขอเหมาผักหมดเลยก็แล้วกันนะ
เย้
ถึงแสนปมจะเป็นคนดีขยันขันแข็งแค่ไหน แต่ก็ยังมีคนคอยจับผิดและรังเกียจแสนปมเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกอยู่เสมอ คุณหนูช่วยกันติดตามและให้กำลังใจแสนปมได้ในตอนต่อไปนะครับ
มองคน จงมองที่ความดี คนดี งดงามที่หัวใจ คนเรา เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ที่จะเป็นคนดี